โอ้ โอ้ทำอะไรอะ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้พี่กิตก็มีการทดลองมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคนน้ำส้มสายชูแล้วก็เบคกิ้งโซดาอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่กิตจะเอามาทำการทดลองอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ทุกคนก็จะมีขวดน้ำ เป็นขวดน้ำเปล่านะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูเบคกิ้งโซดา ลูกแบดมินตัน สีผสมอาหารลูกโป่งแล้วก็กระดาษทิชชู่ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะทุกคนเทน้ำส้มสายชูใส่ขวด เปล่าพลาสติกที่เราเตรียมไว้ครับ เทลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเทเบคกิ้งโซดาลงไปในกระดาษทิชชู่นะครับเทลงไปเลย แบบนี้นะครับทุกคน และจากนั้นพับกระดาษทิชชู่ให้เป็นไส้นะทุกคน พับแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ พับตูดเขานะครับ แล้วก็พันต่อ ปั๊บปั๊บ ให้ได้ไส้แบบนี้นะครับทุกคน หลังจากที่เราเตรียมไส้เสร็จนะทุกคนก็เอาไส้ หย่อนเข้าไปในขวดน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้นะทุกคนหย่อนลงไป ปั๊บ
โอ้ยจุ่มแล้วเธอ
แล้วก็เอา ลูกแบดของเราขูดไว้นะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับทุกคนว่า ถ้าเบคกิ้งโซดาลงไปทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไป โอ้โห โอ้โห โอ้ไปไหน
เขาก็ถูก เธอมาตั้งกล้องแล้ว
นะ
ทำไม
พี่ฉันว่ามันน่าจะได้นะ นะทุกคนพี่กิตใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยนะเพื่อความจ้าบนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไอ้ โอ้ โอ้โห โหดูดิ ว่า โอ้ดูเขาพุ่งดิ เดี๋ยวเราจะลองให้เขาเป่าลูกโป่งให้เรานะทุกคน แวบ ไป โอ้โห เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันที่ว่าเขาจะฟู่แรงมากแค่ไหนนะครับ โอ้ เกือบหมดขวดเลยนะทุกคน ดูดิเหลือแค่เนี้ย โอ้ โอ้สั่นเลย ควรดูฉัน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนโอ้ สุดท้ายจรวดขวดน้ำของเราก็ประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหพี่กิจเปื้อนเลยทุกคนทั้งเปื้อนสีผสมอาหารทั้ง เปื้อนน้ำส้มสายชูนะทุกคนดูดิ แต่เพื่อความสนุกของทุกคนพี่กิจยอมได้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่กิจด้วยนะครับทุกคนและน้องๆหนูๆที่จะทำการทดลองนะครับควรมีผู้ปกครองดูแลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ